แล้วเมนจะได้จบเนี่ยนะฮะกลับมาอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะตอนแรกเลยเห็นภาพนี้ก็น่าสงสารแต่วันนี้อยากให้ฟังจากช่อง8ฟัง2ด้านมีคนไปดราม่าในทำนองที่บอกว่าคุณตาชาญเนี่ยคุณผู้ชมครับลูกทิ้ง
ค่ะ
และปล่อยให้ตานอนจมกองอึกองเยี่ยวเนี่ยนะฮะอยู่ที่บ้านมันมีภาพนิ่งก่อนเปิดภาพนิ่งก่อนฮะใครเห็นภาพนี้ก็สงสารนี่นะ
ใช่
คุณตาเนี่ยแกเหมือนป่วยติดเตียงแล้วแกขยับตัวไม่ไหวตอนที่ไปเจอเนี่ยแกโทษนะฮะถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆคือนอนจมกองขี้กองเยี่ยว
ค่ะ
แล้วห้องแกเนี่ยมันโลกมากคุณผู้ชมฮะแล้วแกจะกินจะอยู่เนี่ยคุณผู้ชมฮะจะอยู่กับหมาประเด็นก็คือแกขยับตัวไม่ได้เลย
อืม
ถ้าเพลกลับไปตอนคุณตาเมื่อกี้กระดกน้ำกินที่คุณผู้ชมเห็นนี่ฮะ ข้างล่างเนี่ยคืออึกระฉี่
ค่ะ
แล้วคุณตาก็เหมือนกับเอื้อมได้คือแค่มือแล้วก็กระดกน้ำกิน เรื่องนี้มันไม่จบเท่านี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะหลังจากที่เพจเลสเกาเนี่ยเขาลงเรื่องราวร้อยตรีชาญจันวัชรการเป็นอดีตข้าราชการแพทย์ทหารนะฮะ
ค่ะ อืม
เป็นหมอทหารแต่สภาพมาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับหลายท่านอาจจะจำตาชาญไม่ได้แล้วแต่นี่คือภาพปัจจุบันที่เลสเกาเขาลงตาชาญคือคนที่สร้างตำนานนอนกับศพ 21 ปี
อืม
อยากย้อนภาพเก่าให้คุณผู้ชมดูก่อนว่าเกิดอะไรและทำไมวันนี้ตาชาญเนี่ยมานอนจมกองอึกองฉี่ย้อนภาพกลับไปครับคุณผู้ชมฮะในอดีตเลยเนี่ยคุณผู้ชมถ้าท่านยังจำกันได้ตอนนั้นเนี่ยนะครับมีเรื่องราวของตาชาญเขาเดินทางไปแจ้งตำรวจบอกว่าช่วยเผาศพเมียเขาให้หน่อยเพราะเมียเขาเนี่ยตายตั้งแต่ตอนปี 44 แล้วเขาเก็บศพเอาไว้อยู่ที่บ้านจนตอนนั้นเรื่องราวเนี่ยมาถูกเผยแพร่ออกมาพี่ๆกู้ภัยนี่ภาพเก่านะฮะต้องย้อนภาพเก่าให้คุณผู้ชม ดูก่อนพี่ๆกู้ภัยเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาก็เลยไปเอาศพเมียของคุณตาออกมาจากบ้านหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาศพเมียของคุณตาเนี่ยไปเผาให้ คุณผู้ชมฮะชะตาชีวิตของคุณหมอทหาร โดยนี่คือวันที่เขาเอาศพเมียออกมาจากบ้านเพราะตอนที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้คุณผู้ชมฮะประเด็นก็คือถ้าคุณผู้ชมดูไทม์ไลน์ชีวิตของหมอทหารคนนี้แกก็น่าสงสารเพราะตอนที่เมียแกตายแกมีลูกนะฮะแล้วแกบอกว่าลูกเนี่ยที่เคยอยู่ด้วยก็ต่างไปมีครอบครัวหลังจากนั้นแกก็จะนอนคุยกับศพเมียเนี่ยเป็นเวลา
ใช่ค่ะ
21 ปีจนในที่สุดปี 44 แกบอกว่าขอตัดสินใจใช่ไหม
ค่ะ
เอาศพเมียมาประกอบพิธีทางศาสนาดีกว่าก็เลยไปบอกกับตำรวจกู้ภัยก็ตามไปที่บ้านก็เจอศพเมียจริงๆก็เลยเอาไปเผาให้จนกระทั่งวันที่1 พฤษภาคม 65 เอากระดูกไปเก็บเอาไว้ที่บ้านนั่นคือข่าวของตาชาญและหลังจากนั้นเราก็พบว่าในวันที่แกเผาศพเมียเนี่ยตอนนั้นยังจำได้เลยว่านักข่าวเนี่ยเข้าไปถามตาชาญบอกตาชาญและตาชาญอยู่ได้แน่นะคนเราอ่ะนอนกับศพเมียมา21 ปีแล้ววันหนึ่งต้องเผาอ่ะถามว่าอยู่ได้ไหมตาชาญบอกจะอยู่ให้ได้ คุณผู้ชมครับเปิดภาพล่าสุดคู่ขนานกับภาพเก่าที่ตาชาญนอนจมกองฉี่เอาขึ้นมาคู่กันกับภาพในอดีตที่เผาศพเมียแกฮะ นี่เห็นไหมฮะขวามือคือภาพล่าสุด
ค่ะ
กลายเป็นว่าเอ้าทำไมตาชาญกลายมาเป็นแบบนี้หมอทหารเนี่ยนะฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมครับหลังจากภาพของตาชาญถูกเผยแพร่ออกไปเอาทีละเปลาะวันนี้ครับ ทีมข่าวช่อง8ของเราเนี่ย เราได้มีโอกาสลงไปพื้นที่ของบ้านตาชาญคุณผู้ชมเชื่อไหมพอเราลงไปเปิดภาพล่าสุดวันนี้เราย้อนกลับไปดูโกดังที่เก็บกระดูกเมียของตาชาญ
ค่ะ
เพราะตอนที่เราไปเจอคุณผู้ชมฮะนี่ฮะแกนั่งอยู่อย่างเงี้ย แกไม่มีแรงนะแล้วแกเป็นอัลไซเมอร์เลยนะฮะตอนนี้นี่ตอนที่นักข่าวไปเจอแกมันมีภาพจุดที่เก็บกระดูกของเมียแกด้วยเพราะแกจะเอาพื้นที่หลังบ้านแก โซนบ้านแกเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะประมาณ100 กว่าตารางวาและนี่คือกระดูกเมียแกแต่วันนี้ตอนที่เราไปเจอภาพล่าสุดเนี่ยแกไม่สามารถเดินไปที่จุดเก็บกระดูกเมียได้แล้วนะครับเพราะแกเป็นอัลไซเมอร์ส่วนห้องที่เก็บกระดูกเนี่ยตั้งแต่ปี 65 ที่กู้ภัยเนี่ยเขาเอากระดูกมาเก็บให้เนี่ยแกก็เดินเหินไม่ไหว
ค่ะ
วันนี้ตอนที่เราลงไปในพื้นที่ปรากฏว่าความจำแกจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วครับคุณผู้ชมฮะเดินเหินไม่ได้
อืม
แล้วก็ป่วยติดเตียงวันนี้ต้องขอบคุณสายไหมต้องรอดนะฮะเขาลงไปช่วยเหลือตอนเราไปเจอตาชาญก็ถามบอกตาชาญเป็นยังไงบ้างแกจำอะไรไม่ได้แต่แกพูดคำหนึ่งว่าเยี่ยมเยี่ยมสบายดีอยากกินน้ำอัดลมอยากกินข้าวมันไก่
อืม ค่ะ
ลองฟังเสียงตาชาญสักนิดหนึ่งฮะ
ตากินข้าวยัง ยัง วันนี้กินอะไร ข้าวมันไก่
ไง ของโปรดเลยนะ
ของโปรดเหรอครับ
ชอบกิน
ชอบ
ชอบ
อ๋อ เห็นพี่ยุทธเอาข้าวมันไก่มาให้ทุกวันเลยปะเนี่ย พี่ยุทธเอามาให้ทุกวันเปล่า ข้าวมันไก่กับข้าวผัด
อืม
เดี๋ยวอาบน้ำเนาะเดี๋ยวเอาบอร์ดมาอาบน้ำ เดี๋ยวรอพี่วุฒิมา
ครับหลังจากนั้นนะฮะวันนี้ทางด้านของดาบยุทธนี่ต้องชื่นชมมากๆดาบตำรวจรณยุทธอินยิ้มอายุ 51 ปีเป็นตำรวจสืบสวนของสน.ทุ่งสองห้องเป็นคนดูแลคุณตาชาญนะฮะผู้ที่เคยเฝ้าศพเมีย 21 ปี แล้วก็เหมือนกับชีวิตหมอ
ค่ะ
ใครจะนึกว่าบั้นปลายหมอทำไมต้องมาจบลงอย่างนี้
อืม
คุณผู้ชมดูดิฮะแล้วนี่ได้พี่ตำรวจนิสัยดีมากแกคอยดูแลก็ถามบอกว่าภาพเก่าเอาขึ้นเทียบกับภาพเก่าหน่อยสิฮะตอนที่เจอแกเนี่ยนอนจมกองอึกองเยี่ยวเนี่ยก็ถามพี่ยุทธบอกพี่ยุทธ <coughs> มันเกิดอะไรขึ้นคือเข้าใจว่าพี่ยุทธเนี่ยแกก็จะแวะเวียนมาดูแลแต่คนเราอ่ะคุณผู้ชมฮะแกเป็นอัลไซเมอร์แล้วแกเดินเหินไม่ไหวคือมันต้องมีคนคอยปฏิบัติถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่วันไหนแกไม่มาเนี่ยแกก็จะเถือกตัวเองเนี่ยแล้วก็ออกมากินน้ำกินข้าวโดยทางด้านดาบยุทธเนี่ยแกเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้ที่น่าสงสารก็คือถ้าจำภาพวันที่ปีที่แล้วแกยังเดินเหินเอาศพเมียมาเผาได้เนี่ยแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอพ้นปี 65 แกลื่นล้ม
อืม
แกก็เลยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงครับแล้วก็มีสภาพอย่างที่เห็นขวามือนี่คือภาพในอดีตนะฮะตอนที่ไปเอาศพเมียออกมาจากบ้านแล้วเผาให้แกก็ยังขอบคุณทุกคนเลยว่าเอ้ยดีนะที่ช่วยจัดการศพเมียให้วันนี้สภาพแกคือ จำอะไรไม่ได้แล้ว
ค่ะ
แล้วแกอยู่ตัวคนเดียวดาบยุทธบอกว่าผมเองรับราชการตำรวจซึ่งจะมีแค่ช่วงเช้าก่อนจะไปทำงานเอาข้าวมาให้แล้วก็ดูแลหมาให้ตาประเด็นก็คือวันนี้หมาหิวมากตอนที่ไปเจอไหนลองเปิดสภาพบ้านปัจจุบันขึ้นมาเลยก็ได้นะฮะเอามาคู่กัน เขาบอกว่าขนาดหมาเองเนี่ยวันนี้พอข้าวไปให้เนี่ยดีใจมาก
ค่ะ
แล้วเขาก็สงสารเหมือนกันว่าแล้วตาจะอยู่ยังไง
อืม
ล่าสุดที่ดินตาเนี่ยตรงนี้100 กว่าตารางวาคือมันมีดราม่าอีกบอกว่าเอ๊ะ มันมีลูกๆไปเอาที่ดินตาไปขายหรือเปล่าเอาให้ฟังเสียงดาบยุทธก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เหมือนครับเหมือนคนในครอบครัวครับ
ตัวตาแบบเต็มที่เลย โทษทีฮะรวมกี่ปีแล้วที่เราดูแลเขามาเอาจริงๆจังเลย
ที่เริ่มดูแลเต็มที่ตั้งแต่แกเริ่ม ไม่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้
ครับ
นี่ก็เกือบ2 ปีละ
2 ปี2 ปีหลัง
เกือบ2 ปีละ
นับตั้งแต่โทษทีที่เขา
ครับล่าสุดคุณเอกภพเหลืองประเสริฐสายไหมต้องรอดนะครับเข้าไปตัดเล็บให้คุณตาแล้วหลังจากนี้คุณตาปลอดภัยแล้วนะครับพี่เอกภพจะส่งไปที่ศูนย์ฟื้นฟูผู้สูงอายุคลอง 5เพื่อความเป็นธรรมครับอย่างรวดเร็วเลยตัดภาพไปที่ลูกคุณตาเราไปเจอกับลูกคุณตาชื่อว่าคุณปุ้ยเราก็ถามโอ้ยเป็นหมอเหมือนกันนะ
ค่ะ
ปรากฏคุณปุ้ยวันนี้ก็เปิดใจกับเราว่าเขาไม่ได้ทิ้งพ่อนะครับเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าลูกทิ้งพ่อแล้วบ้านหลังนี้เหมือนกับขายไปแล้ว
ค่ะ
แกเอาโฉนดมาให้เราดูนะฮะแล้วปรากฏว่าโฉนดข้างหลังเนี่ยคุณผู้ชมฮะยังสลักชื่อเป็นของคุณตาอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นลูกก็เลยยืนยันว่าไม่ได้ฮุบมรดก
ค่ะ
ที่ดินของพ่อ ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้คุณปุ้ยซึ่งเป็นสัตวแพทย์ก็อยากจะชี้แจงกับสังคมเหมือนกันได้ภาพโฉนดไหมครับ ขึ้นภาพโฉนดมาให้ดูหน่อยนี่ฮะเขายืนยันว่าไม่มีใครฮุบมรดกพ่อและลูกยังเปิดภาพให้เราดูอีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่เขาเอาคุณตาไปไว้ที่เนอร์เซอรี่ศูนย์ดูแลคนแก่แต่ปรากฏว่าตอนเอาไปไว้เนี่ยปรากฏว่าคุณตาแกขอกลับบ้าน
อืม
ลูกก็ไม่รู้จะทำยังไงคุณผู้ชมใครดูแลคนแก่จะรู้ใช่ไหมครับคนแก่บางทีก็ดื้อ
อา
ปรากฏลูกเขาเอาบิลให้เราดูด้วยนะว่าเขาจ่ายค่าเนอร์เซอรี่ในการดูแลเป็นหมื่นๆแต่ตาไม่ยอมกลับฮะตาไม่ยอมกลับตาเนี่ยไม่ยอมอยู่ขอกลับบ้านลูกก็ไม่รู้จะทำยังไง
ใช่ค่ะ ไม่ยอมอยู่ อืม
จนสุดท้ายก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวขึ้น
ไม่มีใครไม่รักพ่อแม่ตัวเองหรอก
อืมครับ
ทุกคนก็ต้องดูแลทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่า
อืม
แต่ละคนเราก็มีภาระหน้าที่เราก็ต้องทำงาน แล้วก็สภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเงินเดือนแต่ละคนก็ไม่พอใช้อยู่แล้วเรื่อง เอาเงินจำนวนมากๆมาดูแลพ่อแม่มันก็ไม่ไหว
ครับ อย่างครั้งล่าสุดนี่เห็นพี่พยายามจะเปิดหลักฐานมาว่าเราก็มีการดูแลพ่อส่งพ่อไปอยู่ในที่ที่เขาบอกว่าดีกว่านี้ตรงนี้อันนั้นเรื่องจริงถูกไหมครับ
ครับ
ครับตอนนั้นจำได้
แหละครับประมาณนี้แหละครับ